สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 250,000 กิโลเมตรนะครับ กับอาการแคทตันครับ รหัสปัญหา P0420 นะครับ ในรถยนต์ Nissan Sylphy 1.6 ครับ เราจะแก้ไขด้วยการ remap ปิดโค้ดนะครับ ยกเลิกอุปกรณ์ไปเลยครับ ประหยัดไปหลักหมื่นเลยนะครับสำหรับเคสนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ ดูได้ทั้งเจ้าของรถนะครับ เป็นอู่เป็นช่างนะครับ สามารถดูได้เป็นแนวทางในการ service นะครับ คันนี้ใช้งานมา 252,400 กิโลเมตรครับ มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้านำเข้าสู่บริการครับ แล้วทำการตรวจเช็คปรากฏว่าศูนย์แจ้งว่าแคทตันนะครับ แคทเสื่อมนะครับ รหัสโค้ดปัญหา P0420 แล้วจัดการลบโค้ดมาแล้วครับ มาถึงเรานะครับ ไม่มีโค้ดปรากฏครับ แต่เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับสำหรับโค้ดปัญหา P0420 หรือการแคทตันแคทเสื่อมนะครับ แบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เราจะล้างและเราจะจูนปิดโค้ดไปเลยครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Nissan Sylphy 1.6 นะครับ มีปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ลูกค้านำเข้าศูนย์บริการทำการตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่าศูนย์แจ้งว่าตัว Catalytic เสียนะครับ น่าจะเกิดการอุดตันนะครับ ขึ้นโค้ด P0420 นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการเคลียร์โค้ดนะครับ แล้วก็นำรถออกมาใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแคทนะครับในศูนย์บริการค่อนข้างสูงครับ ลูกค้าเลยหาข้อมูลครับ โดย search จาก YouTube นะครับ แล้วเจอช่องของเราครับ แล้วก็เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาโดยการจูนปิดโค้ดแล้วก็ล้างแคทนะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ แล้วก็ราคาที่ใช้ในการซ่อมนะครับ เคสนี้ก็คือประหยัดนะครับ ไม่ถึงหมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้นะครับไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์แล้วนะครับ หลังจากที่ลูกค้านำเข้าสู่บริการนะครับ คาดว่ามีการเคลียร์โค้ดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนำออกมาเมื่อวานนะครับนำรถเข้าอู่เราวันนี้นะครับ ยังไม่ปรากฏโค้ดนะครับ ยังไม่ปรากฏ ไฟเครื่องยนต์ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาสแกนดูครับว่าจะมีโค้ดอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับระบบ สแกนนะครับ ตอนนี้นะครับระบบสแกนก็ไม่ตรวจพบนะครับปัญหานะครับในระบบเครื่องยนต์นะครับ รวมทั้งระบบเกียร์นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับ จูนปิดโค้ด P0420 ไปเลยนะครับ ตามที่ลูกค้านะครับให้ข้อมูลมานะครับ จากการเข้ารับบริการในศูนย์บริการนะครับ ในการตรวจเช็คมาเบื้องต้นแล้วนะครับ เราจะทำการจูนปิดโค้ดไปนะครับ แล้วก็ทำการยกเลิกอุปกรณ์ตัวนี้ไปครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนแรกของเรานะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับรถนะครับกับอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการดูดข้อมูลนะครับ จากกล่อง ECU ของรถยนต์นี่นะครับ ออกมานะครับ กล่อง ECU นะครับก็จะมีไฟล์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะนำมาเปิดนะครับในโปรแกรมของเรานะครับ แล้วจะทำการจูนปิดโค้ดปัญหานะครับ รหัสโค้ดไฟโชว์ DTC นะครับ ที่เกี่ยวกับระบบ เรื่องของ Catalytic นะครับก็คือรหัสโค้ดปัญหา P0420 นะครับเราจะจูนปิดอุปกรณ์ตัวนี้ไปเลยนะครับจะไม่แสดงผลจะไม่มีความ sensitive แล้วนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการล้างด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับเราจะทำการจูนเพื่อเพิ่มสมรรถนะไปเลยครับเราจะได้ทั้งความประหยัดอัตราเร่งนะครับที่ดีขึ้นการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับที่ทำการแก้ไขนะครับได้2อย่างเลยครับทั้งแก้ปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับไม่เข้า safe mode แล้วประหยัดน้ำมันเครื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราทำการอัดไฟล์กลับเข้าไปครับหลังจากที่เราทำการจูนแก้ไขแล้วนะครับ เราอัดไฟล์กลับเข้าไปแล้วก็นำไปออกไปวิ่งทดสอบครับในการแก้ปัญหานะครับการจูนปิดโค้ดไฟโชว์นะครับรวมทั้งการ remap ECU ครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะไปพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทดสอบนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับแล้วนำกลับมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่าการจูนปิดโค้ดของเรานะครับการ DCC นะครับ remove อุปกรณ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับสำหรับเคสนี้เรียบร้อยครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับแล้วใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวรถยนต์นะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ